ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ที่ศูนย์ของรักไทย 80 ประจำจังหวัดชลบุรี เรามาที่นี่เพราะว่าเรามาติดตามนะครับความคืบหน้า วิวัฒนาการที่เปลี่ยนไปของผู้ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ เธอมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง ไตนะครับ ปัจจุบันเธอยังฟอกไตอยู่ แต่อดีตกับปัจจุบันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญ2ท่านด้วยกัน ท่านหนึ่งเธอเป็นผู้ป่วย อีกท่านหนึ่งเป็นเภสัชกรนะครับ ซึ่งดูแลควบคุมเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์ของบริษัทรักไทย 80 นะครับ ขอแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับ เภสัชกรหญิงอังสุมาลีหนูน้อยและคุณพรพิมล กองคุณครับผม สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราเคยนำเสนอเรื่องราวของคุณพรพิมลออกไปแล้ว เมื่อครั้งก่อน
ค่ะ ค่ะ
มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไต
ค่ะ
อยากให้พี่พรพิมลได้เล่าให้เราฟังอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อบางทีเตือนว่าเมื่อก่อนอดีตตอนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไตเป็นยังไงบ้าง
เมื่อก่อนที่ป่วยแรกๆเลยนะคะ
ครับผมแรกๆเลยอ่ะ ครับผม
มีอาการแบบ ผิวพรรณเนี่ยมันจะไหม้เกรียมนะคะ
ครับผม
แล้วก็จะรับประทานอาหารไม่ได้
อือฮึ
จะรู้สึกแบบมันอ่อนเปลี้ยเพลียแรงเดินไปไหนมันก็จะโซเซอะไรเงี้ย
ครับผม
เพราะว่า คือมันมีปัญหาเข้าใจว่าเป็นพวกเส้นเลือดเนี่ยค่ะ
ในความรู้สึกเรา
ปัญหา ค่ะปัญหาเกี่ยวกับเส้นเลือดของเราเนี่ย
ครับ
มันอาจจะบกพร่องชำรุดบกพร่องหรือว่าตีบตันอาจจะมีไขมันเกาะอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่ทราบนะคะ
ครับ ไปตรวจที่โรงพยาบาลเขาบอกว่าเราเป็นโรคไต
ค่ะ
ความรู้สึกเป็นไง
คือความรู้สึกของเราอะเหมือนคือในช่วงนั้นนะดิฉันก็ป่วยมากเลยอะนะคะ
ครับผม
ป่วยมากเลยจนกระทั่งแบบ มันเปลี้ยมันเพลียแรงแล้วก็ ประสาทอะไรมันก็ มันรับความรู้สึกไม่ดีอะค่ะ
อือฮึ
ก็
หมอบอกแจ้งว่าพี่ต้องฟอกไต
ค่ะ
เป็นมาระยะเวลาของการดูแลเกี่ยวกับเรื่องไตเนี่ยนานกี่ปี
หลังจากวันนั้นถึงวันนี้เลยใช่ไหมคะ
ระยะเวลา ตั้งแต่เป็นมาก่อนที่จะมาเจอ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทรักไทยเป็นมากี่ปี
เป็นมา6 ปี
6 ปี ฟอกไตมากี่ปี
ฟอกไตมา6 ปี
6 ปีเลย ความรู้สึกเราดีขึ้นไหมในขณะที่เราฟอกไตไปฟอกไตไปฟอกไต
ฟอกไตไปเนี่ยความรู้สึกไม่ดีค่ะ คือความรู้สึกเราก็จะ ดีขึ้นในระยะ6 เดือนแรก
อือฮึ
คือหมายความว่าเราได้รับประทานอาหารได้นะคะ
ครับผม
ไม่คลื่นไส้ไม่อาเจียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คือส่วนหนึ่งก่อนที่จะมา เจอผลิตภัณฑ์ของบริษัทรักไทย 80
ค่ะ
นะครับถามพี่อังนิดนึงพี่อังปัญหาของคนที่เป็นโรคไตเนี่ย แรกเริ่มเดิมทีเลยมันทำอะไรมันทำให้ไตเสื่อมไตมีปัญหาอะไรพวกนี้ครับ
จริงๆที่บอกสาเหตุจริงๆแบบที่คนเกิดเป็นโรคไตนะคะ
ครับผม
มันก็เนื่องจากที่เวลา รับประทานอาหารนะคะ
พฤติกรรมการกิน
พฤติกรรม ใช่ไขมันไปอุดตันตามเส้นเลือดไปเกาะอยู่ตามไต
ครับผม ครับ
นะคะตามไตตามตับนะคะตามส่วนต่างๆของร่างกายทีนี้เวลาเรารับประทานอาหารไปใช่ไหมคะ
อือฮึ ครับ
สารอาหารต่างๆก็ไม่สามารถนำพาไปเลี้ยงอาหารในทั่วร่างกายข้อสำคัญที่สุดไต
ครับ
ไม่สามารถกรอง ของเสียออกจากร่างกายได้
ขับล้างของเสียออกได้
ขับล้างของเสียออกจากร่างกายได้นะเคสของคุณพรพิมลเนี่ยนะคะ
ครับผม ครับ
ลักษณะเขาเป็นก่อนที่จะมาเจอ รับประทานยา
ใช่
ตัวนี้นะคะเขาอาการเรียกว่าเป็น
ครับ หนักอะ
ไตวายขั้นสุดท้าย
ในความรู้สึกของเราเนี่ยไอการที่เราดูแลร่างกายของเราในแผนปัจจุบันแล้ววันนี้กำลังจะตัดสินใจไปดูแลเกี่ยวกับเรื่องแผนโบราณเนี่ยคิดยังไงบ้าง
ก็คือดิฉันแบบก็มีแบบพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แบบเขาก็เป็นแผนโบราณนะคะ
อืมมีพื้นฐานอยู่บ้างแล้ว
ก็เชื่อ
ก็เลยแบบมีความเชื่อ
ครับผม
ในยาไทยนะคะ ว่าเป็นยาที่จะ ช่วยเหลือชีวิตได้
จริงๆช่วยได้นะ แล้วทำอย่างไรตอบว่าไงถึงตัดสินใจใช้ ยังตอบว่าไงถึงตัดสินใจใช้
ก็แบบคิดว่าลองดูนะคะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ลอง
มั่นใจแล้ว
มั่นใจ
แรกๆเป็นไงบ้าง
แรกๆค่ะ
แรกๆรู้สึกแบบประมาณ3วันเนี่ยก็
ครับ
ทราบแล้ว
เป็นยังไงไอ้3 วันเนี่ย
ว่าอาการเนี่ยรู้สึกร่างกายมันจะ
รับประทานได้ 3 วัน
ได้รับ คือมันร้อนนะคะในร่างกายมันร้อนแล้วก็เลือดลมก็เดินดี
มีความรู้สึกว่ามันวูบวาบ
ใช่ค่ะแล้วก็พอประมาณสักเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยร่างกายมันก็มีความสดชื่น
ครับผม
กระปรี้กระเปร่าแล้วก็เดินมันก็ไม่อ่อนแรง
ค่ะ
ไม่อ่อนล้าแบบเมื่อก่อน
ค่ะ
ค่ะ
ทราบมาว่ามีผลตรวจที่มันมีพัฒนาการมาในทางบวกเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง
เกี่ยวกับค่าของ ของเสียก็ลดลง
ค่าของเสียค่าของเสียในเลือด
ใช่ค่ะ
ลดลง เกล็ดเลือดเป็นไง
เกล็ดเลือดเม็ดเลือดแดงเนี่ยที่เขาตรวจมาเนี่ยนะคะก็สูงขึ้น
ครับ เดิมเป็นไง
เดิมทีเดียวเนี่ยฉีดยาแล้วมันไม่ขึ้นนะคะ
อ๋อเวลาเราฟอกเสร็จแล้วต้องเพิ่มเม็ดเลือดเข้าไป
มัน
เริ่มไม่เลือก
ค่ะ
เพิ่มเกล็ดเลือดเข้าไป
ใช่ค่ะ
เพราะว่าคนเป็นโรคไตวายเนี่ยแบบเขาจะเลือดจาง
อืม
เลือดจางแล้วหมอเขาจะต้องให้ยาเพื่อที่ไปกระตุ้น
ครับผม
ให้เม็ดเลือดมันเพิ่มขึ้น
อาการลักษณะนี้ตัวกลุ่มของกวาวเครือแดงกวาวเครือขาวมันไปช่วยอะไร มันมาช่วยอาการเขาได้ยังไงครับ
ค่ะ จริงๆในกาวเครือแดงกับกาวเครือขาวจริงๆแล้วมันมีสมุนไพรอยู่ในนั้นเยอะนะคะ
อือฮึไม่ใช่มีเฉพาะกวางขาวไม่ใช่มีเฉพาะกวางแดงนะ
ไม่ใช่ค่ะ มี ไม่ใช่ค่ะมีสมุนไพรที่มีหน้าที่สร้างฮอร์โมน
ครับ
สร้างเซลล์
กลุ่มสมุนไพรที่สร้างฮอร์โมน
ใช่แล้วก็บำรุงเลือด
สร้างเซลล์บำรุงเลือด
ขยายหลอดเลือด
ขยายหลอดเลือด
แล้วก็มีสารอาหาร
อืม
เรียกว่าครบหมดเลยค่ะ ในกรณีที่เคสผู้ป่วยนะคะ
หนึ่งแคปซูลเนี่ย
1 แคปซูลเนี่ยนะคะเขาทำหน้าที่หมดเลย
มันเยอะมาก อือฮึ
ทั้งสร้างเซลล์ที่ตายแล้วนะคะแล้วก็สร้างฮอร์โมน
ครับ
บำรุงเลือด แล้วก็มีสารอาหาร
อือฮึ
ขยายหลอดเลือดเรียกว่าครบหมดเลยค่ะ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นในเคสของผู้ป่วย ทำไมว่ากรณีล้างไตแล้วทำไมผู้ป่วยดีขึ้น
อ่าฮะ
นะคะเพราะว่าตัวนี้เขาจะไปสร้างฮอร์โมนสร้างเซลล์ในร่างกายที่เสื่อมแล้ว
ครับ
ที่ไตไม่ทำงานแล้วฝ่อแล้วตัวนี้เขาจะไปสร้าง
อือฮึ ตอนนี้พี่พรพิมล ปัจจุบันก็ยังฟอกเลือดอยู่นะ
ผิวพรรณ
พวก
เดี๋ยววันนี้ก็ต้องไป
ใช่
นะครับวันนี้ต้องไปแต่ผลของการฟอก มี feedback กลับมาที่ตัวเองยังไงบ้างตอนนี้สถานการณ์ของตัวเองกำลังกายเอ่ยอะไรเอ่ยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างตั้งแต่เช้าจนนอน
คือร่างกายก็ดีขึ้นนะคะ
ครับผม
ร่างกายสดชื่น
เปรียบเทียบกัน
แล้วก็เปรียบเทียบกับเมื่อตอน
ครั้งก่อนครั้งที่เรายังไม่ได้ใช้
ครั้งก่อนนี่ มันจะหมดแรงนะคะ
ทุกครั้งที่ฟอก
คือ คนป่วยทุกครั้งที่หลังฟอกเลือดเนี่ย จะแบบหมดแรงต้องหิ้วปีกไปอะค่ะ
อื
ยังหิ้วปีก
ม ต้องหิ้วปีก
แต่ตอนนี้ไม่ต้องหิ้วแล้วค่ะวิ่ง
หิ้วปีก
ผมเห็นพี่วิ่งข้ามถนน
<laughs> ตอนนี้วิ่งได้แล้วค่ะ
ใช่ไหม พี่แข็งแรงกว่าเดิมเยอะมาก
แข็งแรง
อาการตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ถาม
เดินนี่แบบเดินตัวปลิวเลย
เดินตัวปลิวแล้ว
จนกระทั่ง
คล่องแคล่วมากขึ้น
คือจนคนเขาในโรงพยาบาลเนี่ยนะคะตามร้านอาหารเนี่ยคนจะเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะ
เขาก็มองดูเขาบอกอุ๊ยคนนี้ทำไม
ทำไมฟื้น
แบบ ทำไมแปลก
ทำไมแปลก
กว่าคนป่วยทั่วๆไป
ค่ะ
เพราะว่าเดิมแล้วพี่ย่องหรือโดนหิ้วปีกอย่างว่า
ที่
ใช่ป่ะ มันเป็นงั้นใช่ไหมทุกครั้งที่พี่ไปฟอกนะโดนหิ้วปีกกลับ
ใช่ ค่ะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นกับสุขภาพร่างกายอะไรบ้างที่เจ้าสามตัวนี้ช่วยได้
จริงๆแล้วเนี่ย
ครับผม
ถ้าผู้ป่วยแล้วนะคะก็ให้ทานได้
ทุกเคส
ทุกเคสแต่ว่าถ้ายังไม่ป่วย แนะนำเลยค่ะว่าต้องทานเลย
เพื่อ
เพื่ออะไรฮะเพื่อไปสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายและก็สร้างเซลล์ที่เราเริ่มเสื่อมแล้ว
อือฮึ ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นอวัยวะต่างๆของร่างกายไม่ว่าไตเราตับเราเส้นเลือดหรืออะไรต่างๆเนี่ยปอดเราม้ามเราต่างๆที่เริ่มเสื่อมแล้วนะคะเนื่องจากว่าบางทีเรารับประทานอาหารทุกมื้อเนี่ยอาจจะมีไขมันอาจจะมีสารเคมีอาจจะมีพวกกรดยูริกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ ครับ
มันไปตกค้างนะคะสารพิษต่างๆในร่างกายเพราะฉะนั้นเราให้ขับออกไป
ครับ
แล้วก็ไปสร้างเซลล์ที่เสื่อมแล้วที่ลงทำแล้ว
คือดูแลระบบ
ใช่ค่ะระบบร่างกายใช่ค่ะ
เริ่มต้นดูแลระบบใหม่เลยทั้งระบบ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่พื้นฐานเลย
ค่ะตั้งแต่พื้นฐานเลยค่ะ
วันนี้โรคภัยไข้เจ็บที่อยู่กับตัวเราไม่ว่าจะเป็นโรคไตโรคอะไรก็ตาม ดีขึ้นมากมายอย่างไรเนี่ยหรืออยากจะให้พี่พรพิมลได้บอกกล่าวหรือพูดคุยกับคุณผู้ชมที่ชมเราอยู่ว่าถ้าเกิดมีพี่น้องที่เขามีปัญหาเรื่องสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดพี่จะบอกเขาว่าไง
อืม
คือว่าแบบ สมุนไพรเนี่ยนะคะในบ้านเมืองเราเนี่ยมีเยอะแยะเลยนะคะ
ครับ
แต่ว่าสมุนไพรของไทยเนี่ยซึ่งมีมาตั้งนานแล้วแล้วบรรพบุรุษของเราเนี่ยก็รับประทานมาแล้วก็ได้ผลมีสภาพร่างกายแข็งแรง ผิวหนังก็เต่งตึงแล้วก็ไม่เกิดโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยนะคะ ก็อยากจะให้สนับสนุนของไทยๆดีกว่า ก็
แพงไหม
ไม่แพงเลย
ไม่แพงด้วย <laughs> ไม่แพงด้วย คนที่เป็นแล้วอย่างพี่วันนี้ความรู้สึกของตัวเองคิดว่า ชีวิตเราเหมือนได้ใหม่ไหม
ใช่ค่ะเหมือนชีวิตเนี่ยดีขึ้น
มันได้ชีวิตใหม่
เหมือนชีวิตใหม่เลย
นะครับวันนี้ทางรายการ ของเราต้องขอขอบคุณนะครับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการของเราเป็นอย่างสูงครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ